ในคลิปที่แล้วเนี่ยผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีนะครับหลังจากที่พี่ได้ทำคลิปที่ว่าห้ามใช้ผลปีศาจนะในการล่าค่าหัวก็จะใช้ได้แค่หมัดปืนแล้วก็ดาบนะทุกคนเออในคอมเมนต์คลิปที่แล้วเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าเออพี่เดี๋ยวคอนเทนต์ต่อไปเนี่ยเล่นแบบไม่ต้องใช้หมัดนะใช้ได้แค่ดาบปืนแล้วก็ผลนะเออซึ่งผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าจะทำนะแต่ว่าคลิปนี้ก็ยังไม่ทำแล้วกันพักไว้ก่อนเนาะเว้นเว้นบ้างเว้นบ้างนะโอ้โห เฮียดีนะที่กูปิดเสียงเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ตามปกคลิปและตามชื่อคลิปเลยนะทุกคนก็คลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่นผลทรายนะครับคู่กับสไปกี้ไทเดนของเรานั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนผลทรายก่อนผลทรายอยู่ไหนวะโอ้โหผมไม่ได้เล่นผลทรายมาค่อนข้างนานแล้วนะนี่ไงเออทรายตื่นนะครับแล้วก็สไปกี้นะครับก็เซตไปประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์ได้ไหมถือว่าพี่ขอพวกเองช่วยๆกดนะเว้ยถ้าพวกเองไม่ช่วยช่วยกันกดเนี่ยพี่อาจจะไม่ได้ทำคลิปให้พวกเองดูต่อแล้วเพราะฉะนั้นกดด้วยโอเคครับก็เดี๋ยวพี่ขอรีสายก่อนเลยละกันเราจะไม่เล่นสายดาบนะเราจะมาเล่นสายผลโอ้โหรู้ว่าพวกมึงรอกูเล่นสายผลใช่ไหมล่ะน้องอืมนี่ยอมเสีย Robux เลยนะเว้ยขอบคุณพี่ด้วยน้องแม่งเอ้ยต้องมาเสีย Robux ฟรีอ่ะเพื่ออะไรวะมาไม่เป็นไรละกันนะครับเพื่อน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนพี่ก็ทำได้นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนนะที่กด subscribe แล้วก็ยังดูช่องพี่อยู่นะครับผมโอเคแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้เลยก็คือ PerKunGz ช็อปนั่นเองนะทุกคนก็เป็นร้านขายไก่ตันของพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เว็บไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้นะก็ร้านก็มีขายพวกเผ่า วี สี่ ขั้นสิบนะทุกคนราคา สามร้อย สี่ร้อยนะก็ซื้อไปได้ขั้นสิบแน่นอนนะครับแล้วก็มีกล่องสุ่มเผ่า วี สี่ มีเกลือด้วยนะครับก็ถ้าเกิดสุ่มได้เผ่า วี สี่ เนี่ยเราก็ได้ขั้นสิบเลยนะราคาแค่ห้าบาทนะทุกคนก็ลองมาสุ่มกันได้นะครับผมก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้มาครับเรากลับมารับวงการในเกมมันเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้นี้มีเสียงบวกกันโคตรมันโคตรนัวนู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมาไม่รู้ว่าผลทรายเนี่ยผมจะเล่นรอดไหมนะเพราะว่าผลตรงโกงมันก็เยอะเพราะฉะนั้นรอดูเว้ย เองทำได้แค่รอดูอ้าวกูว่าวแดกไอสัตว์นี่ไงเอานี่ไปกินอุ้ยได้หนึ่งคิวอือมานี่เลยมานี่เลยเฮ้ยโดนไหมสู้ไว้โอ้โหมาถึงก็เปิดได้สองคิวแล้วครับคนดูมันเป็นเพราะกำลังใจจากคนดูล้วนเลยนี่ว่าโหเคลียร์โคตรเร็วอ่ะทุกคนผมเก็บสองตัวหมดเกลี้ยงเลยหมดเซิร์ฟเลยดู เฮ้ยเคสิบสี่ เอ็ม ว่ะคนดูโหเซิร์ฟนี้คนโคตรน้อยไอ้เหี้ยกูจะโดนลุมปะวะกูลง marine ด้วยมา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 ครับน้องชายพี่ว่าเรื่องนี้ต้องมีมวยอ่ะแค่นั้นแหละไม่รู้จะพูดไงอ่ะกูจะขัดขวางอือหือเอ้าขัดขวางไม่ได้จับครับจับครับจังหวะนี้ เสือกหน่อยเฮ้ยโอ้โหมันเปิดเคนได้เอาดี เวอร์ไปว่ะเฮ้ยลาดลาดเราต้องลาดครับจังหวะนี้ โอ้โห ยังไง โอ้ไอพวกนี้มันมารีเนียนหมดเลย โอ้ทุกคนจบแล้ว สวยอือหือ อืมเอาเอาโดลัส โอ้โหโอ้โห อุ้ยมีคนเผาตื่นครับผมจะตาย เอานี่ไปกินไฟเดอร์โฮนี่ไงเป็นไงเป็นไงเอาปั่นปั่นกระโปง อือหือเราต้อง ผ่านมันก่อนนะโอ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่ง นี่ไง มึงโดนกูแล้วอือหือนี่นี่นี่ปุ๊บโอ้โหคอมโบอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น ชิบหายแล้วมันเอาจริงแล้วมันบ้าแล้วก็ดูมันบ้า มาดิมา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 กูอยากเจออยู่พอดีว่ะ นี่ไงวะ คือคือ คือไงเอ่ยมาว่ะ นี่ไงมึงมาว่ะ แบะหัวแตกครับ one shot ของจริงนี่ขนาดไม่ได้เล่นผลทรายนานแม่งก็ยังเอาอยู่นะคือเมื่อกี้กูคิด combo สดด้วยไงคนดูอย่างตึงอ่ะใครอยากให้พี่เล่นผลอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยหรือ combo อะไรก็เม้นต์มาเลยเดี๋ยวพี่เล่นให้โอ้ยนี่อยู่มารีนอีกแล้วสภาพ อ่าโดนครับไอ้หนุ่ม ไอ้หมอนี่โดนแล้วครับ ออฟวีสี่ไม่ออฟครับมึงเป็นอะไรเปล่าเป็นที่อะไรเปล่านายหึ หนักก่อนเลยครับ โอ้ตาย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  โอ้ ไม่น่าเลยคนดูโดนมันเล่นเลยครับไอ้ผลประตูนี่พี่ไม่ยอมแน่นอนครับศักดิ์ศรีเลโก้พี่เขาสิงแล้วมาคือพี่เอาจริงละ อะไร นี่ไงโง่ไง เอาโง่อีก นี่ไง อืมเจ็บนะเจ็บนะเอาเอาดิเอาดิ ต้องดักไว้ก่อนนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยของมันโกงว่ะเอาง่ายเลยผลทรายไม่ตึงเลยอะอะไรวะแพ้ผลประตูเฉยไม่เอาค่าหัวกูไป สวยว่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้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  โหโคตรเกรียนอ่ะ กูต้องไปเล่นมั่งไรเซตเนี้ย นี่ไง ไหนกูได้เผาตื่นแค่นั้น อ้าวโดนครับ อืมเอาแค่นี้ไปก่อนนะเซิร์ฟเซิร์ฟ โดนโอ้โหยมาครับคราวนี้ผมจะขอแก้สกอร์นะคนดู นี่ไง นี่ต้องแก้สกอร์ให้ได้สวยสวยสวยผมได้แล้วผมได้แล้วอืมมา ผมรีบแก้สกอร์เลย ถึงมันจะเอาค่าหัวผมไปแล้วก็ตามนะ ผมแก้ให้ได้เลย โดนสวย เรียบร้อยครับโดนแก้สกอร์หัวแตก แกพอใจแล้วพอใจแล้วเอาค่าหัวกูไปเยอะแล้วครับไอ้น้องมารุช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate เจ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับอุ้ยเจอ สามสิบ เอ็ม อ่ะคนดูแบบนี้เราก็ลง สามสิบ เอ็ม เลยดีกว่ามาคือตอนนี้ผมมีเซตที่ผมค่อนข้างสนใจเอามาทำคลิปแล้วนะก็คือเซตเมื่อกี้นี้เลยนะที่ผมโดนไปคือผมเจอบ่อยมากนะทุกคนแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นเลยนะผลประตูกับไอ้ดาบคู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองแน่นอนนะท้าเลยครับผมผมท้า สามสิบ เอ็ม พี พี นะทุกคนมารอดูว่ามันจะรับคำท้าเปล่า no โอ้กระจอกนะครับอันนี้ เดี๋ยวรอรอรอมันฆ่าได้ปุ๊บผมเข้าเลย อ้าวยังไงครับยังไงครับใส่เลยได้ไหม เรียบร้อยโดน โอ้โอ้ โอ้โหโคตรแรงทุกคนแรงเหี้ย แรงเหี้ย กูไปแล้วกูไปแล้วขอโทษพี่ มันเอากูแล้ว เฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย กูตายกูตายกูตาย กูตายแน่เผาโคตรแรงเออ ไม่น่าห้าวเลยคลิปนี้ผมห้าวไปหน่อยโอ้โหไอ้เอ้ยขอแก้ได้ไหมล่ะคือมึงมีเผาตื่นเฉยๆว่ะอย่าครับอย่าเพิ่งเข้าเฮ้ย เรียบร้อยครับ อู้หู กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอเคครับ ได้อยู่ได้อยู่ อืมสวยสวย โดนครับโดนโดนเฮ้ยอยาอยาอยา ไปแล้วไปแล้ว โดนครับ มาดิมา นี่ไงโอ้โหมึงคิดว่ากูจับแม่นไม่แม่นอ่ะมึงก็ดูเอาว่ะ อุ้ยขึ้นเลย โดนครับ นี่ไง อืมนี่ไงอุ้ยอุ้ยจะตายจะตาย จะตายจริง โอ้ยโอ้ยโอเคครับโอเคได้อยู่ได้อยู่อ่ะ เออสวย โอ้ไม่โดนคนดูไปครับกายล่างเลยจังหวะนี้ ผมต้องไล่ให้ได้ครับแค้นจัด นี่ไงมึงตายแน่ นี่ไงโอ้โหเนี่ยแหละกูโคตรสะใจทำไมจะไม่เปิด พี วี พี กูก็จะฆ่ามึงอยู่ดีครับน้อง โอ้ยโอ้ยมันเอามันเอามันเอา เอามาดิมาดิมามามาลูกน้องมึงใช่ป่ะอันเนี้ยน้อง กูจัดให้เลย นี่ไง โอ้ย โอ้ยโดนไหมโอ้ยโอ้ยค้างอือหือ โดนครับ โอ้ไม่ตาย โดนแน่นอนโดนแน่นอน นี่ไงหัวแตกนี่ไงพอใจแล้วพอใจแล้วครับพอใจแล้วครับวัยรุ่นมันน่าจะบอกว่า no วี สี่ หรือเปล่าเอาว่ะมา ถ้าถ้า no วี สี่ ก็ได้หมด โอ้ยโคตรแรง เอาสู้เฉยช่างแม่มันแล้วกันมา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  นี่ไง อุ้ยเกือบโดน เออต้องรัดได้สักตัวละ เออเออ โอ้ไม่โดน ไปไหนไปไหนหรอนี่ไง โอ้ยไม่โดนว่ะ เวแล้ว มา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  ไม่โดน นี่ครับ นี่ครับวัยรุ่นนี่ครับ ไปไปกินไป อุ้ย ว้ายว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 าย เฮ้ย อะไรอะไรฮัลโหล อือหือ โอ้ยโดนบอทเหรอโดนบอทนี่ไง แลกกันหน่อยไหม จะไปไหนอ๋อโบโบจะไปไหน อืม เนี่ยแหละที่ต้องการโดนโดนไหมสวยปาดักโอ้โหไม่โดน กูอยู่ด้านหลังครับฮัลโหล มานี่มานี่ เฮ้ยจับไม่โดน นี่ไงครับ นี่แหละสิ่งที่ต้องการเรียบร้อยครับหัวแตกสามทับสามถือว่าโอเคนะทุกคนตายหลายรอบไปหน่อยแต่อย่างน้อยก็ฆ่าค่าหัวเยอะๆได้นะเออพอใจแล้วพอใจแล้ว no blur teamer blur sky no sky นี่ครับพวกโรคเอ๋อนะเดี๋ยวต้องไปให้หมอแจ็ครักษานะไอ้พวกนี้ไม่น่าใช่คนไทยนะครับน่าจะเป็นคนต่างประเทศแต่ไม่รู้ประเทศอะไรเอาเป็นว่าคนดูใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้พี่ด้วยละกันใครอยากให้พี่เล่นเซตอะไรหรือผลอะไรก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ขอสองร้อยไลค์พี่ไปละบ๊ายบายอย่าลืมไปร้อนในนะครับจุ๊บฮะ
วันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ บางวันผมต้องตาแฉะ เพราะว่าคิดถึงคนที่เคยตามแตะไหล่ผมอะ เทโค้กใส่ผง เธอไม่ต้องทำงานก็ได้แต่ต้องน่ารักใส่ผมในทุกๆวัน like
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต